โรงเรียนวัดกกแก้ววงพระจันทร์ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ หก ตำบลหนองไม้แก่น อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต สอง เนื้อที่ สิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบหก ตารางวา โรงเรียนวัดกกแก้ววงพระจันทร์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยมีนายประภาสธงศรี ดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่ ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสุภรัตน์ ฉิมวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกกแก้ววงพระจันทร์ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน คติพจน์ ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญ เศรษฐกิจพอเพียง หล่อเลี้ยงชีวี มีคุณธรรม นำความรู้ ควบคู่วิถีไทย สีประจำโรงเรียน สีขาว เหลือง ปรัชญา มารยาทงาม ตามวิถีไทย วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดกกแก้ววงพระจันทร์ มุ่งบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาศักยภาพดิจิทัลของบุคลากร และส่งเสริมให้นักเรียน มีความเป็นพลเมืองดิจิทัล มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ นักเรียนมีสัมมาคารวะ เอกลักษณ์ เป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดี โรงเรียนวัดกกแก้ววงพระจันทร์ จัดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นจำนวน เก้าสิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เจ็ดสิบสาม คน โรงเรียนวัดกกแก้ววงพระจันทร์ เป็นสถานศึกษาที่ไม่เพียงมุ่งเน้นการพัฒนาด้านวิชาการ แต่ยังให้ความสำคัญกับการดูแลนักเรียนในทุกมิติ ทั้งในด้านคุณธรรม จิตใจ ความปลอดภัย และทักษะชีวิต ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นไปได้ด้วยพลังของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรที่มีความมุ่งมั่นและเสียสละ อันประกอบไปด้วย นางสุภรัตน์ ฉิมวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสิริพร ชาญสมิง รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาดังต่อไปนี้ นางจันทรัตน์ สุรกุล นางสาวบันทิตา ทูปขุนทศ นางสาววิรการ พุทธรักษา นายวิทูล เอี่ยวสิริ นางสาวสุภาพร สังโต นางสาวปณิดา ทนยิ่ง นางสาวปนัดดา ภูวิชัย นางสาวมนัญญา เพิงผา นางสาวสุวิชยา บุญมี นางสาวจิตปาลี วณิชธัญญาทรัพย์ นางสาวกุสุมา บุญรักษ์ นางสาววรรณา ทันดร นางสาวอัชรา ทันฉิมพี นางสาวทิวาพร วิเศษนาเรียง นางสาวชนกนาถ ศรีสมบูรณ์สกุล นายกฤษดาวุฒิพลัง นางสาวปราณี ปู่แสง และนายชนภัทร ธีรเพชรรัตน์ แต่ละคนล้วนมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา และร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่อบอุ่น ปลอดภัย และเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ ด้านกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนของเรายึดหลักการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ความสำคัญกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เราส่งเสริมให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ควบคู่ไปกับความรู้ทางวิชาการ ครูทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ คอยให้คำแนะนำ ชี้แนวทาง และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ ทั้งด้านความรู้ คุณธรรม และความสามารถในการดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข ด้านการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ทางโรงเรียนให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเชื่อว่าการปลูกฝังคุณลักษณะอันดีงาม เริ่มตั้งแต่วัยเยาว์ กิจกรรมเหล่านี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมอย่างมีจิตสำนึก ในโอกาสสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น วันแม่แห่งชาติ และวันพ่อแห่งชาติ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิดชูคุณพ่อคุณแม่ และแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อาทิเช่น พิธีถวายพระพร การแสดงของนักเรียน และกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครอง เพื่อปลูกฝังความรัก ความกตัญญู และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษา โดยโรงเรียนได้นำนักเรียนเข้าร่วมพิธีทางศาสนา เช่น การทำบุญตักบาตร เวียนเทียน และการบรรยายธรรม เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆมีคุณธรรม จริยธรรม และเข้าใจในหลักธรรมของศาสนา ไม่เพียงแค่ด้านวิชาการและวัฒนธรรม โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของนักเรียนด้วย โดยการจัดกิจกรรมฝึกซ้อมในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น การฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ การอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รวมไปถึงการฝึกซ้อมรับมือกับภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งช่วยให้นักเรียนเกิดความตระหนักรู้ มีสติ และสามารถปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตให้กับนักเรียน แต่ยังช่วยหล่อหลอมจิตใจให้พร้อมเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเข้าใจและปลอดภัย ความภาคภูมิใจของโรงเรียนวัดกกแก้ววงพระจันทร์ คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ซึ่งสะท้อนผ่านผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ไม่ว่าจะเป็น โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที ที่นักเรียนสามารถทำคะแนนอยู่ในระดับดีเยี่ยม ดี และค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องในหลายปีที่ผ่านมา ความสำเร็จดังกล่าวเกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้สื่อและเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตลอดจนความร่วมมือระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครองที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ได้จริง อีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่โรงเรียนวัด Krokkaew วงพระจันทร์ยึดมั่น และสั่งสมมาอย่างต่อเนื่อง คือการได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งเป็นรางวัลที่ให้กับสถานศึกษาที่มีมาตรฐานด้านความปลอดภัย ทั้งในด้านกายภาพ สิ่งแวดล้อม และการบริหารจัดการความเสี่ยงในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยโรงเรียนได้รับรางวัลนี้ติดต่อกันเป็นปีที่เก้า ซึ่งถือเป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจของบุคลากรทุกคน ที่ร่วมกันดูแลเอาใจใส่ด้านความปลอดภัยของนักเรียนอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง โรงเรียนวัดโกกแก้ววงพระจันทร์ คือบ้านหลังที่สองของนักเรียน ที่นี่เราไม่ได้สอนแค่ความรู้ในห้องเรียน แต่ยังใส่ใจดูแลความปลอดภัย และความสุขของนักเรียนเหมือนคนในครอบครัว เพื่อสร้างคน สร้างคุณธรรม และปลูกฝังอนาคตที่มั่นคง